Camila Cabello ออกโรงปกป้อง Drake หลังร่วมงานกันในอัลบั้มใหม่ ในฐานะที่เพิ่งจะร่วมงานกับ Drake ไปหมาดๆครับ หลายคนก็เลยสงสัยว่า Camila Cabello จะพูดยังไงเกี่ยวกับประเด็นเคนดริกลามา vs Drake บ้างครับ ล่าสุด Camila Cabello ออกมาเปิดปากพูดถึงเรื่องดังกล่าวแล้วครับ ในการให้สัมภาษณ์กับ The Times Camila Cabello ได้พูดถึงความขัดแย้งระหว่าง Drake และเคนดริกลามาเป็นครั้งแรกครับ โดยตัวเธอเองออกมาปกป้อง Drake จากการวิพากษ์วิจารณ์สาธารณะที่เขาได้รับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับจากสื่อหลายเจ้าที่สรุปอย่างไกลๆว่า Drake เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปโดยปริยายและด้วยซ้ำโดย Camila Cabello บอกว่าตัวจริงของ Drake เนี่ยเป็นคนน่ารักมาก เธอก็เลยรู้สึกหงุดหงิดพอสมควรครับที่เห็นคนพูดถึง Drake ในทางที่ไม่ดีแบบนั้นครับและคิดเหมือนกันว่าถ้าคนที่ว่า Drake ทานอาหารเย็นด้วยกันหรือว่าอะไรสักอย่างน่าจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับเขาได้ครับ Camila Cabello ยังเล่าถึงอัลบั้มชุดใหม่ C XOXO ที่ได้ Drake มาร่วมงานด้วย โดยการร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เธอก็เป็นฝ่ายส่งข้อความส่วนตัวไปหา Drake เองครับ โดยเธอไม่ได้คาดคิดว่าจะได้รับการตอบกลับด้วยซ้ำไปครับ แถมไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะครับ แต่มาถึง 2 เพลงครับ นั่นก็คือ Hot UPTOWN และ Ugly โดย Hot UPTOWN นะครับเป็นเพลงแนวแดนซ์ที่มีบีทและทำนองติดหู ยังถูกตัดเป็นซิงเกิลที่ 3 ของอัลบั้มชุดนี้ด้วยครับ
Later. Ay.
ส่วนเพลง Ugly แทบจะเป็นเพลงเดี่ยวของ Drake เลยครับ ที่มีเพียงเสียงร้องของ Camila Cabello เป็นคอรัสเท่านั้นครับ ส่วนเหตุผลที่ทำแบบนี้เนี่ย ตัวเธอเองเปิดเผยว่าแค่อยากได้ยินเสียงของ Drake ในอัลบั้มของตัวเองก็เท่านั้นเอง
Make me pull out these credit card statements and show you the proof it'll get.
C XOXO เป็นผลงานอัลบั้มชุดที่ 4 ของ Camila Cabello นะครับ และปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแล้วในวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยนอกจาก Drake แล้วยังมี Playboi Carti และ Lil Nas X มาร่วม featuring ด้วยครับ